เมื่อสาวฝรั่งสูงยาวผู้นี้ครับมาเจอกับทางของดวงดาวน้อย ลูกทรายกองดินครับคุณผู้ชมครับโอ้เอาละครับผมไปเจอไฟนี้มานะครับก็เลยเอามาให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับนี่คือทางของดวงดาวน้อย ลูกทรายกองดินนะครับ ชื่อจริงก็น้องกัญญารัตน์ยูฮันเงาะนะครับผมลูกสาวคนที่10ของตระกูลยูฮันเงาะนะครับ ก็จากพี่น้องทั้งหมด16คนนะครับน้องเป็นเจ้าของแชมป์มวยไทยมวยสากล9เส้นนะครับได้แชมป์ครั้งแรกตอนอายุ9ขวบเจอกับทางของนี่ครับแม็กกี้หงทองมวยไทยครับ เป็นชาวประเทศอะไรข้อมูลไม่ได้บอกไว้เลยครับนะฮะรู้กันว่าเป็นสาวต่างชาติแล้วกันนะครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันที่กรุงเทพมหานครครับใน รายการ MWC มงคล World Championship นะครับรุ่นอะตอมเวทนะครับเอาละครับเมื่อวันที่ 16 เดือนธันวาคมครับปี 2022 หรือปี 2565 ครับกรุงเทพมหานครครับมาไล่กันดีว่าพี่น้องเฮ้ยพี่บางเวอร์มา 1-2 ครับแข่งขวาครับ ทางด้านของดวงดาวน้อยครับ ดวงดาวน้อยนี่ปัจจุบันก็ชกอยู่ที่ RWS นะครับ เดินขวาครับแม็กกี้ครับเจอทีบครับทีบซ้ายยันก่อนทีบซ้ายเกือบยักหงายครับแม็กกี้ครับแหม เกือบยักหงายเหมือนซอสภูเขาทองแม็กกี้เสียแล้วครับ เดินเข้าหาครับนี่ดูสูงยาวกว่าชัดเจนครับด้านของแม็กกี้ครับ ก็ต้องดูว่าทางด้านของดวงดาวน้อยเขาติโซ่ผันพลือนะดวงดาวน้อยจะสู้ยังไงค่อยแข้งซ้ายมาครับจับกำแพงกันไว้ก่อนครับตีเข่าซ้ายครับแต่โดนกำแพงดันเข้ามุมครับทางด้านของแม็กกี้ครับโทษกำแพงดันเข้ามุมครับ นี่ก็ช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับแหลงให้ฟังก็แปลให้ฟังด้วยนะครับหนึ่งเดียวช่องนี้ coachcheirtv ครับ แคปเดินเข้าหาครับทีไปครับจังหวะนี้ หาจังหวะในการเข้าทำอยู่นะครับ นี่เป็นรายการของ Southeast Asia Pacific Championship นะครับ แหม ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่รายการใหม่ครับ ก็เพิ่งจะได้เคยได้ยินนี่แหละครับตอนไปเจอคลิปนี้มาครับแข้งซ้าย double แข้งครับ ท่านของดวงดาวน้อยครับ เดินเข้าหาขมอมแม็กกี้สูงยาวกว่าชัดเจนครับแข้งขวาครับแข้งขวาชัดเข้าไปน้องสาวเฮ้อมา อย่าไปแพ้น้องสาวกันไว้แข้งซ้ายครับแหมกันขาแล้วก็เตะกลับได้ดีครับ กันขาแล้วก็สู้ได้ดีครับ ท่านของดวงดาวน้อย ดวงดาวน้อยนี่แหมแต่งชุด อุปกรณ์มวยไทยครบครันครับผ่าประจิตก็มีครับแข้งซ้ายมาครับ แต่ว่าชาวต่างชาติอย่างแม็กกี้มาอุปกรณ์อาจจะไม่ครบแต่ก็ไม่พลือครับไม่พลือไม่ว่ากันนะครับ แข้งขวาไปครับ double แข้งที่พับในทีมาครับเข้าขวาครับเข้าขวาคืนครับ แม็กกี้นี่ใช้เข่าเป็นอยู่นะครับ ดันหน้าไว้ก่อนครับกดจมูกเอาไว้ครับ อยากมาว่ากันไหมแยกกันไหมทำกันไหมน้องบ่าวเอ้ยน้องสาวเฮ้ยมา ลุยกันต่อลาวจังหวะนี้ ลุยกันต่อลาวก็คือลุยกันต่ออีกครับ มาครับแข้งซ้ายมาซ้ายคืนครับ อย่าเหลาๆแล้วกันครับเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนนะครับ เหลาๆนี่ คือเลินเล่อประมาทครับทำอะไรด้วยความไม่ระมัดระวังครับนี่คือเหลาๆครับ แข่งมาแข่งคืนครับแข่งซ้ายโต้ครับอัดลำตัวครับด้านของแม็กกี้ ครับยืนไว้ก่อนครับด้านของดวงดาวน้อยครับ ไม่มีหวั่นไม่มีกลัวครับสายตามีความมุ่งมั่นครับสายตามุ่งมั่นครับเทพขวาเข้าไปหนองสาวเฮือนะ ถีบขวาไปครับด้านของ ดวงดาวน้อยเตะพับได้ครับดวงดาวน้อยครับ แข้งขวาดวงดาวน้อยครับอ้าวหมดยกที่หนึ่งครับแม่ยกที่หนึ่งครับ นี่ครับ ดวงดาวน้อยลูกทรายกองดินครับเดี๋ยวผมข้าม มาต่อกันยกที่สองครับ ถีบมาก่อนครับแม็กกี้ครับ แข้งขวาถีบซ้ายครับดวงดาวน้อย แม็กกี้เข้ามาครับดวงดาวน้อยตั้งกำแพงตั้งกำแพงกันไว้ก่อนกำแพงกำแพงตีข้ามกำแพงกับแม็กกี้แทงเข้าซ้ายตีข้ามกำแพงแต่ว่า ตีได้ไม่เต็มที่นะครับ ตีไม่ค่อยโทนะ โทไม่เต็มผันนี้มันดูไม่นักครับอาจจะไม่ได้ อะไร นะครับตีไม่เต็มที่ถีบซ้ายครับ ดวงดาวน้อยครับแข้งซ้ายมาหลบได้ศอกซ้ายโอ้โห ศอกซ้ายชิงดังพรกเลยครับเมื่อสักครู่ครับท่านของดวงดาวน้อยครับแม็กกี้ผาระวังระวังล่างแอนล่างแอนล่างแอนนะอย่าดัดหลังนะครับอันตรายนะครับ ลูกดัดหลังครับ ลูกดัดหลังนี่ท่ามวยปล้ำนะครับไม่ใช่ท่ามวยไทยนะครับ แต่ว่าเวลาสถานการณ์จริงตอนป้องกันตัวก็เอาไปใช้ได้ครับหมัดขวาซ้ายขวาครับ ดวงดาวน้อยครับจังหวะนี้ จะถีบแต่ยังไว้ก่อนครับเดินก่อนเมื่อกี้ถีบซ้ายเทปซ้ายครับศอกซ้ายอีกแล้วครับทางของดวงดาวน้อยครับ เรียกว่าออกอาวุธไม่มีโฉงไม่มีฉาเลยครับ ดวงดาวน้อยก็คือไม่ชงช้างไม่ฉาบฉวยครับ แหมมีความแม่นยำในอาวุธนะครับ โดนเข้าไปขนาดนี้มีแตกบ้างหรือเปล่าครับท่านของแม็กกี้ครับแห่หรือเปล่าหรือซาวเฮอร์นะ มาลงแห่เสียบ้างแล้วในผันนี้นั่นทัน แข้งขวากับดวงดาวน้อยครับจังหวะนี้ แข้งขวามาครับซ้ายมาครับศอกมาระวังครับ อย่าลืมหลำก็มาครับแม็กกี้ครับลืมหลำเดี๋ยวหลับลืมครับถีบขวาครับดวงดาวน้อย เข้ามาครับแม็กกี้ยังไงตีเข่าขวาครับแม็กกี้ตีเข่าขวาแม็กกี้จังหวะนี้ ดวงดาวน้อยตั้งกำแพงขวางไว้ขวางอยู่ไหมครับอยู่เลยครับข้างบนก็รัดข้างล่างก็กำแพงครับ แหมข้างบนนี่รัดเหมือนงูเลื่อมมันนะรัดแน่นนะ มันบองล่าบองล่าหลัดเยื่อนะพนัน มาครับถีบขวาครับหมัดซ้ายมาครับยันไว้ก่อนดวงดาวน้อยครับเจ้านี้กอดไว้ก่อนครับ กอดไว้แบบนี้ครับกำแพงครับกำแพงกั้นไว้ก่อน อยู่ครับอยู่เลยครับแหมได้ทรงครับได้ทรงได้ทรงกันนะ ตั้งกำแพงได้ดีครับหมดแต่เดียว เดินเข้าหาครับถีบขวาไว้ก่อนครับ ศอกซ้ายครับดวงดาวน้อยอีกแล้วครับแหมศอกอีกแล้วครับ โอ้ใช้ศอกได้ดีครับแม็กกี้ใช้ศอกไปหรือเปล่าครับ แม็กกี้เดินหย่อเหมือนเหยาะซอสภูเขาทองเสียแล้วครับ ซอสถั่วเหลืองครับ ศอกซ้ายกับดวงดาวน้อยครับทีบซ้ายดวงดาวน้อยหมัดซ้ายแม็กกี้แม่เข้าขวาแม็กกี้ดวงดาวน้อยตั้งกำแพงไว้ก่อนครับ ตีซ้ายบอกแปลครับ เขาก็ตัดเลยนะเดี๋ยวนะ โอเคครับ มาต่อครับยกที่3วันนี้ผมไม่ได้เป็นคนทำนะฮะนี่เจ้าของ ช่องเขาทำนะครับนี่ วิดีโอจากรายการ Southeast Asia Pacific Championship นะครับ เดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับถีบซ้ายไว้ก่อนครับ ถีบไว้ก่อนครับโอ้ศอกซ้ายครับดวงดาวน้อยครับนี่มาครับโอ้ดูครับนี่ครอบครัว ลูกทรายกองดินหรือเปล่าครับนั่นไอด้าหรือเปล่าครับที่อยู่ข้างหลังครับเห็นไหมครับ เดินเข้ามาครับจังหวะนี้เข่าซ้ายครับดวงดาวน้อยครับตีเข่าขวาข้ามมาครับ ว่าเพลครับแม็กกี้ว่าเพลครับ โอ้นี่ข้างบนเสื้อขาวนี่กองเชียร์ ทางด้านของลูกทรายกองดินหมดเลยหรือเปล่านี่ข้างล่างนั้นแสงอาทิตย์นะฮะ หมวกขาวอยู่ข้างล่างนั้นแสงอาทิตย์มาเชียร์ครับเอาละครับมาดูกันต่อครับลอยกันต่อจังหวะเฮ้ยน้องเฮ้ยมาแข้งซ้ายมาครับเข่าซ้ายกันไว้ก่อนครับจังหวะนี้ เข่าขวาครับเข่าซ้ายครับเข่าขวาตีครับเข่าซ้ายแต่ตีไม่เต็มที่เท่าไหร่มันไม่ได้ครับนะถ้าแบบนี้ก็โอเคครับถือว่า ทรงในการป้องกันทำได้ดีครับทางของดวงดาวน้อยครับเดินเข้าหาครับศอกซ้ายครับดวงดาวน้อยโอ้ได้แรงอกกับได้แรงอกศอกซ้ายดวงดาวน้อยครับเฉียงพรกครับศอกดังพรก จังหวะนี้ครับทีมาศอกดังพรกแล้วครับดวงดาวน้อย เข้ามาครับกันกำแพงไว้ก่อนครับโอ้โห ร้อยแรงครับร้อยแรงแกงเทโพเลยครับโอ้แหกครับแหก โอ้ใต้ตาครับสักวาหน้าแตกมีรอยแหกอยู่ใต้ตาเลยครับทางด้านของแม็กกี้ครับ จังหวะนี้ครับศอกขวาครับดวงดาวน้อยครับ เดินเข้าหาครับแม็กกี้ทีบซ้ายทีบซ้ายดวงดาวน้อยแม็กกี้เดินเข้ามาล็อกไว้ก่อนตีเข่าขวาครับแม็กกี้ตีเข่าซ้ายครับแม็กตีเข่าขวาแต่ตีไม่เต็มครับเพราะว่าดวงดาวน้อยตั้งกำแพงไว้อยู่นะครับ ตีไม่เต็มตีเปาะตีแปะนะครับตีเปาะตีแปะแบบนี้มันไม่ค่อยได้อะไรฮะ แม่ครับเข้ามาครับว่ากันไหม ลุยกันต่อครับผมจังหวะนี้ ออกแข้งขวาครับ แข้งซ้ายดักไว้ก่อนครับทีบซ้ายกับดวงดาวน้อยหมัดซ้ายแม็กกี้ครับ ตีปอตีแปะนะฮะเห็นไหมฮะ พอโดนตั้งเข่าตั้งกำแพงขวางไว้เลยตีได้ไม่ถนัดครับ แหมมีรอยแตกอยู่เสียแล้วครับศอกซ้ายดวงดาวน้อยครับ เดินเข้าหาครับด้านของแม็กกี้ครับไม่หวั่นไม่ท้อกับหมัดขวาแข้งซ้ายดวงดาวน้อย แม็กกี้ไม่ท้อครับท้อเป็นฐานผ่านได้ก็เป็นเพชรแล้วครับจังหวะนี้ ทีมมาครับด้านของแม็กกี้ทีมซ้ายดวงดาวน้อยครับยันไว้ก่อนดวงดาวน้อยศอกกลับแหมแต่เกือบโดนครับ ลองครับลองศอกกลับลองนะหนองเศร้านะ ลองคือพลาดคือหลงนะครับ นี่ครับข้างล่างนี่ แสงอาทิตย์นะฮะ แหม เดินเข้ามาครับ มีรถถังมาดูด้วยหรือเปล่าครับถีบขวาครับถีบซ้ายครับจังหวะนี้ ว่าพลือครับว่าพลือว่ากำแพง ตีซ้ายครับ ตีซ้ายครับ แต่ตีไม่ถนัดครับเพราะว่าเรากันไม่อยู่ครับกันอยู่นะครับ เอาละครับขึ้นมาครับแหมมาเป็นพี่เลี้ยงกันนะครับ จังหวะนี้ Combat Matrix นะครับ ข้ามครับโฆษณา เดี๋ยวข้ามเยอะเกินข้ามเยอะเกิน อะไรกันต่ออะไรกันต่อ ยกต่อมาครับหมัดขวาครับ เข่าซ้ายเข่าขวาครับจังหวะนี้ กันไว้ก่อนครับ นี่ครับ ชกกัน5ยกนะฮะ แข้งขวาครับ ถีบซ้ายไปก่อนครับดวงดาวน้อยถีบซ้ายครับดวงดาวน้อยครับ เดินเข้ามาครับมัดซ้ายดวงดาวน้อยครับ เดินเข้ามาครับนั่นน่าจะเป็นรถถังนะฮะใส่เสื้อหลุยส์วิตตองนะครับเสื้อสีเทาแต่ว่าเชือกมันกันอยู่มองไม่เห็นนะครับ กันไว้ก่อนครับ จังหวะนี้ กำแพงอยู่ครับทรงได้ทรงดีครับ เดินเข้าหาครับ เตะพับในครับ เข่าแล้วก็คาไว้ครับ คาไว้ครับ จะพลิกพยายามจะพลิกครับพยายามจะพลิกพยายามจะดันลงครับแม่ตอนของแม็กกี้ครับ ดันไม่ลงนะครับ โอ้โหรอยแห่งชัดเจนขึ้นครับทางของแม็กกี้ครับ แข้งขวาชัดกระไปดังพังเทปซ้ายน้องซ่าพะนะเทปไปนะกำแพงกันไว้พะนั้นแหละ กันไว้กันไว้เข้าขวาอ้าวนะ มาครับเข่าสวยครับเมื่อสักครู่ครับ เดินเข้ามาครับแม็กกี้ว่าเพลือครับแม็กกี้ง้างซ้ายมาแต่ไกลครับแม็กกี้ครับ เข่าไว้ครับทางของดวงดาวน้อยเข่าแล้วคาไว้ครับ รัดเอาไว้ดึงเวลาแล้วนะครับ ได้ทรงนะครับ แคปเดินมาครับหมัดขวาครับ จังหวะนี้แม็กกี้ว่าพลือ แม็กกี้ว่าพลือแข้งขวา หมัดมาครับถีบซ้ายไว้ก่อนครับล็อกไว้เอาตีเข่าขวาครับแม็กกี้เตะเข่าขวามาตีเข่าขวาครับแม็กกี้ครับตีเข่าขวาครับตีมาครับดวงดาวน้อยก็ยกขาขึ้นมากันไว้ครับ แล้วก็คาไว้แบบนี้ครับ คือตีมันต้องตีให้ได้น้ำหนักด้วยนะครับ ตีให้ได้น้ำหนักให้ได้ความแรงครับถ้าไม่ได้น้ำหนักก็ เหมือนกรรมการจะไม่ให้เครดิตนะครับ เดินเข้าหาครับแข้งขวาชัดเข้าไป แข้งซ้ายกันเอาไม่น่าจะใช่รถถังนะฮะเสื้อเทานะครับเข่าขวาครับจังหวะนี้ อย่างมาครับ เดินเข้ามาครับจังหวะนี้มาว่าพลือว่าพลือน้องซ้าว่าพลือ โอ้หมุนสปินครับเจอหมัดครับโอ้ระวังครับอย่าลืมล้ำครับน้องเศร้าอย่าลืมล้ำลืมล้ำเนียวพลาดแล้วนะ อย่าลืมล้ำคืออย่าประมาทอย่าเลินเล่อนะครับ อ่ะล็อกไว้ครับ แกครับแกครับโอ้แยกยากครับแยกยาก แยกยากยากแยกครับ ถีบขวาครับจังหวะนี้ เข่าขวาครับขาไว้ก่อนครับเข่าขวาครับท่านของดวงดาวน้อยเข่าขวามาครับแม็กกี้เข่าขวาแม็กกี้ครับเข่าซ้ายแม็กกี้เข่าขวาแม็กกี้ครับแต่เห็นไหมฮะคือมันตีไม่เต็มครับ นี่ครับโอ้เจอพาเทครับเทเสียเลยครับ จับเหวี่ยงลงบนพื้นเลยครับแหมจะ พาเราลงก่อนนะครับแต่ทางด้านของดวงดาวน้อยพลิกมาครับ แยกออกมาครับแยกมา แยกมาว่ากันไม่เร็ว ถีบขวามาครับ มาซ้าย เข้าซ้ายครับจังหวะนี้เข้าขวาครับ เข้าขวาตีมาตีมาเข้าขวานั่นตีเข้าไปนะ ตีแต่มันตีไม่แรงอะเศร้า อ่ะ ข้ามครับข้าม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  เดี๋ยวข้ามเยอะไปครับข้ามเยอะไปครับมาครับยกสุดท้ายครับ มายกสุดท้ายก็จะมีการ กอดให้กำลังใจกันนะครับกอดแสดงความเคารพคู่ต่อสู้ครับ มาครับเดินเข้าห้ามาวันพื้เทปซ้ายยันไปก่อนเทปซ้ายเทปซ้ายยันเข้าไปผ่านนั้นเลยมาครับมัดซ้ายครับศอกกลับครับดวงดาวน้อยครับ แม็กกี้พยายามจะกอดครับโอ้จังหวะนี้ ไอ้นั่นอาจารย์มาร์คหรือเปล่าฮะ อาจารย์มาร์คไทยท็อปฟิตเนสนะครับนะที่หัวทองครับ ที่มี wristband สีชมพูครับหน้าอาจารย์มาร์คไทยท็อปฟิตเนสครับเข้าขวาครับเข้าขวาครับจังหวะนี้ เข้าขวาครับเข้าขวาครับเจอตีเข่าขวาขึ้นเข่าขวามาครับ ตีเข่าขวาเข้าไปครับ ตีอีกทีครับแม่โอ้พลัดเวทีพลัดเวทีพลัดเวทีโอ้ ทั้งถึงพลัดเวทีครับ <laughs> ดีนะครับที่ประคองจับกันไว้ทันครับโอ้โห ทีขวาครับจังหวะนี้มัดซ้ายครับ ว่าพลือครับ ยังไงดียังไงดีดึงมาตีเข่าซ้ายเอาขาไว้ตีซ้ายแล้วก็ขาไว้ครับ โอ้จังหวะนี้ แยกออกมาครับ กอดแยกยากแยกยากยากแยกครับแล้วดึงเวลาครับ เป็นทริคนะครับทีขวาครับ อ้าว ยังไงพึงล้มตึงจังหวะเสียหลักเฉยๆครับกรรมการไม่นับครับเสียหลักครับ ตีเข่าซ้ายครับ ตีมันเห็นไหมฮะคือมันตีไม่เต็มมันเหมือนแค่ยกขึ้นมาถูครับ ที่เราเรียกว่าเขาถูขี้ใครประมาณนั้นแหละครับ มาครับลุยกันต่อครับ ก็ให้กำลังใจครับทางด้านของแม็กกี้ครับก็ยังสู้อยู่นะครับ ถีบซ้ายครับแม้ว่าศอกกลับแหมเกือบโดนครับตีเข่าขวาครับ เข่าขวามาครับเข่าขวาครับ เจอเกี่ยวเอาไว้ครับ ก็เล่นทรงแล้วนะครับ แยกมาแยกมาน้องเศร้าแยกมาแยกมา เล่นทรงเล่นรุมมวยแล้วครับนะดูที่ทรงที่รุมมวยแล้วครับตอนนี้ นะครับก็ดูที่ทรงดูที่รุมมวยแล้วนะครับ สถานการณ์ก็เป็นต่อครับนะถ้าว่าภาษาเซียนมวยก็ราคาก็ไหลไปแล้วครับนะ อันนี้ผมไม่ต้องเดาไม่ต้องรอผลเลยก็พอจะรู้ครับนะมาทรงนี้ นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง coachcheirtv ครับ ช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับหนึ่งในช่องนี้ coachcheirtv ครับ ในช่องทางของ YouTube อย่าลืมกด Follow อย่าลืมกด Subscribe ครับสับตะไคร้ใส่หอมแดงมะนาวพริกต้มยำครับ ในช่องทางของ Facebook อย่าลืมกด Follow กดติดตามครับคุณผู้ชมครับ ก็มารอดูต่อจนจบแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แข้งขวาครับ ขอบคุณวิดีโอนะครับจากทางของ Southeast Asia Pacific นะครับ Championship ครับSoutheast Asia Fighting ครับ Southeast Asia Fighting Championship Southeast Asia Fighting Championship นะครับนะขอบคุณครับขอบคุณคลิปนะครับแล้วก็ Combat Matrix ด้วยนะครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับอีกรายการหนึ่งที่น่าสนใจครับ แล้วครับหมดยกสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ มาแลกกันครับว่าติปเปิ้ลผันพือกับจังหวะนี้ ก่อนรอชูมืออย่างเป็นทางการครับ อ๋อท่านของแหมก็ชูมือมั่นใจในตัวเองเหมือนครับแม็กกี้ครับก็เป็นดวงดาวน้อย ลูกทรายกองดินเป็นฝ่ายชนะนะครับ ได้แชมป์โลกไปครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ มาคาดเข็มขัดแชมป์โลกของรายการครับ รายการนี้นะครับ MWC ครับ นะครับ เอาละครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับแสดงความยินดีกับท่านของดวงดาวน้อยด้วยครับ